สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเปิดอู่ซ่อมรถกันต่อนะครับผม ไปดูกันว่ามีใครเอารถอะไรมาซ่อมกันบ้างนะครับ เฮ้ย มีเทียนรอบอู่เลยอ่ะ ใครมาจุดเทียนไว้เนี่ย ซ่อมคันนี้กันดีกว่า สภาพรถสิ เฮ้ย ทำไมในรูป เฮ้ย รถยังสวยอยู่นะ ไม่วิ่งเลย รถอะไรเสียอ่ะ ทำไมรถยังสวยอยู่เลย ดูดิ เอ๊ะ ดูออเดอร์กัน ขี่ไป 35,109 กิโล รถปี 2007 เบรกเสียทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ เอ๊ะ จะพาเข้าอู่กัน โอเคครับ คุณลูกค้ารอแป๊บนะครับผม ซ่อมเบรก ใช่ไหม ซ่อมเบรก เบรกคาลิปเปอร์ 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 เบรกดิส พาร์ท อันนี้ผ้าเบรกด้วย โอเค งานง่ายๆครับคันนี้งานง่ายๆ 2 3 เบรกคาลิปเปอร์3อัน ล้อนี้ยังดีอยู่นี่หว่าล้อฝั่งนู้นเหรอ ไอ้ฝั่งนี้ไอ้สนิมเต็มเลย สภาพ นี่ผ้าเบรกยังดีอยู่ แต่จานเบรกหน้าต้องเปลี่ยน ไปล้อหลัง สภาพ รถไม่กี่ปีเองอ่ะ สภาพเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนะขันยากว่ะมันติดอะไรวะ ไป ผ้าเบรกก็ยังดีอยู่ จานเบรกหลังนี่แหละเปลี่ยน เรียบร้อยล้อหลังถอดเสร็จแล้ว ไปข้างนี้ นี่ไง ผ้าเบรก จานเบรกยังดีอยู่ ผ้าเบรก1ปั๊มเบรก3แล้วก็จานดิสเบรกหน้าแล้วก็จานดิสเบรกหลัง โอเค ออเดอร์ดิ โอ้โหออเดอร์เก่าเยอะแยะเลย เดี๋ยวลบก่อนลบก่อน ออเดอร์เก่าทั้งนั้นเลยอ่ะ ลบไว้หมดเป็นไรจำได้อยู่ว่าสั่งอะไรบ้าง ไม่เป็นไรจำได้อยู่ว่าสั่งอะไรบ้าง ที่3ใช่ไหมเมื่อกี้พูดอยู่เมื่อกี้เองว่าจำได้ลืมแล้ว3ก็ ผ้าเบรก1แล้วก็ดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหน้า1แล้วก็ดิสเบรกหลังอีก1เรียบร้อย ไปใส่กัน ใส่อันไหนดีอ่ะ อันใหม่ไว้ตรงไหนดีอ่ะ นี่แล้วกัน <laughs> เอาอันใหม่ไว้ล้อหลังเดี๋ยว ล้อหลัง ใหม่เลยล้อเนี้ย เรียบร้อยล้อหลัง ฝั่งนี้ ริปเปอร์ก็ไป เอ๊ะเสร็จไหม เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว โอเคครับเสร็จแล้วครับคุณลูกค้า แล้วครับเสร็จแล้วครับรับเงินเอ้ยรับเงิน รับรถได้เลยนะครับผม เรียบร้อยวันนี้งานเบาๆครับผมงานเบาๆแล้วครับ เรียบร้อยบี1คัน ขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนกับเรา โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ปิดอู่แล้วครับ งานเบาๆครับวันนี้ ไปแล้วครับ